พี่น้อง กวนทั้งบักม่วงเลยจ้ะ กวนบักม่วงแก้วขมิ้นกับน้ำดอกไม้นะจ๊ะเนาะ ขาย บ่ทันจ้ะ เพราะมันบ่ทันขายเด้ ขายบ่ทันคือว่ามันสุกไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ แดดก็ฮ้อนฮ้อนเราก็เลยเอามากวน คือการถนอมอาหารนะจ๊ะไว้กินโดนๆเนาะ นี่เราก็กวนบักม่วงพี่น้อง ได้กินบักม่วงกวนแล้วเด้เราก็สิใส่เอ่อหน่วยเฮิมนะจ๊ะพี่น้องหน่วยเฮิมเฮิมหรือว่าหน่วยหามๆนั่นเอง เราใส่ผสมเข้าไปน้ำเนาะหน่วยสุกกับหน่วยหาม เราใส่ร่วมกันเพราะว่ามันจะได้เอ่อบักม่วงกวนมันจะมีรสเปรี้ยวกับหวานนะจ๊ะ ให้ได้ออกเป็นเปรี้ยวกับหวานมันจังแซ่บไหม ถ้าหวานซื่อๆมันจืดไหมพี่น้องบ่แซ่บอืมเราใส่หน่วยเฮิมน้ำ เห็นปะจ๊ะเรากวนใส่หน่วยเฮิมน้ำ หน่วยเฮิมนี่สิมีแต่แก้วขมิ้นนะจ๊ะเนาะมันจะออกรสเปรี้ยวๆรสชาติพอดีพอดีพี่น้อง เครื่องต่อเครื่องก็ได้อืม บักม่วงเฮิมเครื่องหนึ่งบักม่วงอันสุกเครื่องหนึ่งเนาะ เพราะว่าบักม่วงแก้วเอแก้วขมิ้นมันจะออกรสเปรี้ยวเนาะจ้ะ ถ้าเป็นน้ำดอกไม้ก็สิหวานอย่างเดียว ถ้ามันสุกเต็มที่มันจะออกรสหวานอย่างเดียวเลย นี่ อันนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องก็มากวนบักม่วงให้เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ <laughs> นี่กวนบักม่วงเอ่อแล้วบัดเฮาก็กวนอีกอย่างนึงนี่เป็นทั้งกวนเอ่อน้ำยาล้างจานเนาะจ้ะเฮาก็ซื้อเป็นมาเป็นสูตรเนาะจ้ะ ซื้อมาเป็นสูตรเฮาก็เอามากวนเองจ้ะ เอาแบบเข้มข้นจะบ่เอาตามเขาเบาน้ำหลายเนาะเฮาเอาแบบเข้มข้นอันนี้ก็สิได้ประมาณเอ่อ เฮาใส่น้ำทั้งหมดประมาณสิบห้าลิตรเนาะจ้ะ แต่เขาเจ้าให้ใส่นี่โอ้ยี่สิบยี่สิบกว่าลิตรพุ่นละ เฮาเอาแบบเข้มข้นเนาะจ้ะ บ่มักแบบแฉะๆบ่มักแบบเหลวๆหลายเนาะเฮาก็เอาแค่นี้แหละ อืมเขามีขาตั้งกล้องพี่น้อง ว่าได้สั่งซื้ออยู่ เออมีขาตั้งกล้องอันอยู่บ้านอยู่อิตาลีมันมันมันหักมันพังแล้วบัดนี้มันก็สิ เอ่อคงขวางแน่เนาะสิใส่กระเป๋ามากกับจังไดจังหนึ่งอยู่มันเสียแล้วก็สิหักตืมก็สิย้านว่าหนักกระเป๋าก็เลยบ่เอามาเนาะจ้ะว่าสิมาสั่งซื้อใหม่ เดี๋ยวว่างก็สิให้หลาน ก็สิให้หลานนั่นสั่งในในเน็ตนะจ๊ะอาจจะสั่งใน TikTok อหย่างประมาณนี้ TikTok Lazada Shopee อหย่างก็ว่าไปเนาะ อันนี้เฮาก็กวนไปทางเดียวกันพี่น้องอืมกวนไปทางเดียวกัน เดี๋ยวก็แล้วแล้วจ้ะนี่เหลืออีกห้านาทีก็สิพอแล้วเนาะ กวนไปอีกห้านาทีก็แล้วแล้วเนาะจ้ะกวนน้ำยา อ่าล้างจานแล้วก็กวนบักม่วงสลับกันไปสลับกันมาอย่างเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องฮ้อน เอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เขามารับชมเด้อ บันไดกลับไปหากายาวากันเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็เอ่อดูแลอยู่สามบ้านนะจ๊ะเบิ่งสวนลำไยให้น้อง เพราะเขาอยู่ไกลเขามาก็ลำบากลำบนพี่น้องเอ้ย ขับรถขับล่าระยะทางไกลก็อันตรายเนาะมาดูดูหลายก็บ่ดี แล้วก็เบิ่งบ้านให้พี่สาวกับพี่เขย ก็เบิ่งว่าไดดอกบ้านก็ได้ อืม <laughs> ส่วนมากก็สิเป็นเลี้ยงห่านก็เลี้ยงไก่ให้เพิ่นนะจ๊ะเนาะ บ้านก็เฮ็ดนิดๆน้อยๆบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเนาะ อ่ะละพี่น้องลำลากันไปแค่นี้ละจ้ะ มาเจอกันสามนาทีกว่าๆเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนเด้อพี่ๆน้องๆทุกคนจ้ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อจ้ะเด้ออย่าให้เก็บอย่าให้ป่วยอย่าให้ไข้เด้อจ้ะให้มีโชคเอ่อตลอดปีตลอดไปอืมมาอวยพรกัน <laughs> สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย เบิ่งแดดพี่น้องแดดกะโอ้โหโคตรแดดเลยพี่น้องคน ลูกๆก็จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กอยู่แถวๆนี้แหละจ้ะอืมลูกลูกๆ <laughs> เด็กๆนะ อันอีจีจ้าก็อยู่ข้างในนั่นอันต้นกันซ่าพี่น้อง น่าเอามาปลูกให้ซองต้นอันนี้อันลืมบอกพี่น้องอันนี้ก็ต้มเขาต้มเขาให้ห่านนะจ๊ะ ให้ทั้งไก่ทั้งห่านเนาะให้ไก่หน่อยๆให้ห่านหลายๆนะจ๊ะอ่าปลายเขาก็บกขมคือเก่านะจ๊ะเนาะเอาไปไว้ตะเกียห่านเนาะจ๊ะเดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงก็ไปแล้วจ้ะกวนบกม่วงแล้วแล้วก็ไปแล้วพี่น้องอืมไปเปลี่ยนน้ำในถังให้เขาเนาะ